เตือนพายุพื้นที่สีแดง 18 จังหวัด พื้นที่สีเหลือง พายุฤดูร้อนรับมือวันนี้ 12 มีนาคม 2566 พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงสายวันอาทิตย์ที่ 12 มีนาคม ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาประกาศแจ้งเตือนในด้านของพื้นที่ที่จะมีพายุฤดูร้อนเข้ามา พายุฝนฟ้าคะนอง พายุลมกระโชกแรง พายุลูกเห็บ รวมถึงฟ้าร้องฟ้าผ่าเข้ามาได้ในบางพื้นที่ ซึ่งล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือน พื้นที่เสี่ยงพายุฤดูร้อน พื้นที่เสี่ยงภัยสูงและพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลาง 6 นาฬิกาของวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ 12-13 มีนาคม 2566 บริเวณพื้นที่เสี่ยงที่จะมีพายุฤดูร้อน พื้นที่เสี่ยงภัยสูง สีแดง บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ พะเยา และน่าน ส่วนพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลาง พื้นที่สีเหลือง บริเวณจังหวัดบึงกาฬ หนองคาย อุดรธานี หนองบัวลำพู เลย เพชรบูรณ์ พิษณุโลก อุตรดิตถ์ สุโขทัย แพร่ ลำปาง ลำพูน เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน และตาก ซึ่งนะครับ สาเหตุและปัจจัยของพายุฤดูร้อนในวันนี้ สาเหตุอันเนื่องมาจากบริเวณความอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่ในขณะนี้เริ่มแผ่ลงมาปกคลุม บริเวณพื้นที่ประเทศลาวทางตอนบน เวียดนามทางตอนบน รวมถึงทะเลจีนใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และคาดว่าในวันนี้ บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง จะแผ่ปกคลุมจากประเทศจีนทางตอนใต้ จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน รวมถึงทะเลจีนใต้ นอกจากนั้นแล้วคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนจะเคลื่อนเข้าปกคลุมจากอินเดียเนปาลปากีสถานศรีลังกา เคลื่อนเข้ามาผ่านบริเวณพื้นที่ประเทศเมียนมา และภาคเหนือฝั่งตะวันตก ในขณะที่ประเทศไทย โดยเฉพาะทางตอนบนบริเวณภาคเหนือมีอากาศร้อน ลักษณะเช่นนี้จะทำให้พื้นที่ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น พายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกบางพื้นที่ และอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อน หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง ส่วนเกษตรกรขอให้เตรียมการป้องกัน ระวังความเสียหายต่อพืชผลทางการเกษตร ส่วนพื้นที่ฝนในวันนี้ บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มขึ้น ภาคเหนือ จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า และมีอากาศร้อนอบอ้าว และมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ซึ่งจะมีพายุฝนฟ้าคะนองเข้ามา 60% ของพื้นที่ ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกบางพื้นที่ ส่วนมากเน้นบริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน พะเยา ลำปาง เชียงราย แพร่ น่าน เพชรบูรณ์ พิษณุโลก สุโขทัย ตาก และอุตรดิตถ์ อุณหภูมิต่ำสุด 20-23 องศา และสูงสุด 33-37 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ลมแรง พายุฝนฟ้าคะนอง 20% ลมกระโชกแรง ส่วนมากเน้นจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู และอุดรธานี อุณหภูมิต่ำสุด 19-23 องศา และสูงสุด 32-34 องศา ลมตะวันออก ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางในวันนี้จะมีอากาศร้อน จะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน จะมีฝนเข้ามา 20% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นกาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 34-36 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีอากาศร้อน จะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน จะมีฝนเข้ามา 20% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 30-36 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร พยากรณ์อากาศกรุงเทพมหานครและปริมณฑล จะมีอากาศร้อน จะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน จะมีฝนเข้ามา 20% ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศา และสูงสุด 32-35 องศา ปัจจัยคือลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศพื้นที่ภาคใต้ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา 10% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศา และสูงสุด 30-34 องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออก ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน จะมีฝนเข้ามาเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศา และสูงสุด 34-36 องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ต่อไปแอดมินจะพาไปดูในด้านของพื้นที่ภาพข่าวต่างประเทศกันนะครับ ภาพข่าวต่างประเทศมีการแชร์คลิปการระบาดของหนอน ซึ่งในขณะนี้กำลังแชร์เป็นจำนวนมากในสื่อสังคมออนไลน์ ซึ่งตามคลิประบุเอาไว้ว่าที่ปักกิ่งประเทศจีน รถหลายคันถูกปกคลุมไปด้วยหนอน คำอธิบายของคนหลายคนบอกว่าเป็นฝนหนอน หนอนร่วงลงมาจากท้องฟ้า ซึ่งหลายคนก็มีความเชื่อว่าวันสิ้นโลกกำลังจะมา หรือบางคนเชื่อมโยงกับคำจารึกในคัมภีร์ต่างๆ ในด้านของผู้เชี่ยวชาญได้สันนิษฐานเอาไว้ว่า อาจไม่ใช่หนอน แต่อาจจะเป็นเมล็ดพืชชนิดหนึ่ง และชาวปักกิ่งยังใช้ร่มในการออกจากบ้าน ซึ่งยังสรุปไม่ได้ว่าในขณะนี้ภาพที่ทุกท่านเห็นเป็นอะไรกันแน่ ซึ่งคลิปภาพมีการแชร์ในหลายประเทศ และกำลังตกเป็นข่าวดังในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเวิร์นฟอรัมข่าวสารต่างประเทศ แล้วทุกท่านคิดว่าตามที่เห็นในภาพนี้เป็นอะไรกันแน่ ก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์ แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ